สวัสดีครับ หมอป๊อปวีแอนนาคลินิกรัชดา สามสิบสอง นะครับ เป็นคลินิกที่ได้ร่วมงานกับทีมงานของหัวกะทิมานะครับ ที่เลือกหัวกะทิเข้ามาให้ช่วยดูแลในเรื่องของการตลาด แล้วก็ภาพรวมของสื่อทางออนไลน์นะครับ ก็เป็นเพราะว่าเรามีโอกาสได้คุยกับพี่ยุ้ย พี่ยุ้ยเนี่ยคือพี่ยุ้ยเคยมีประสบการณ์ทางด้านการขายและการเกี่ยวกับพวกทางศัลยกรรมความงามเงี้ยครับ จะค่อนข้างรู้อยู่แล้วว่าลูกค้าต้องการอะไรและเราต้องการภาพประมาณไหน ในเรื่องของกราฟิกหมอไม่เคยต้อง brief เลย คือ brief น้อยมาก เชื่อว่าถ้าเกิดใครที่เคยทำงานในเรื่องของกราฟิกเองจะพบว่ามันยากมากถ้าเกิดเราไม่มี in-house แล้วเราต้องจ้าง outsource ก่อน เราจะต้องบอกเขาว่าขอโลโก้ทางขวานิดนึง ขอซูมภาพหน้านิดนึง ภาพโมเดลคนนี้ไม่เอานะ เห็นบ่อยแล้วในทุก ad ประมาณเกือบครึ่งปีเพิ่งได้พูดประมาณหนึ่งครั้งเอง แล้วก็การจัดวางอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างคือโอเคหมด สองก็คงเป็นเรื่องของวิดีโอที่ว่าเขาพร้อมเขารู้ว่าเขาต้องทำอะไร น้องๆก็คือจะรู้เลยว่าอ่ะมาถึงเดี๋ยวเขาถ่ายโมเดลก่อน แล้วก็หมอค่อยเข้ามานะ ซึ่งในระหว่างนั้นเราอาจจะไปทำอย่างอื่นก็ได้นะครับ ถึงคิวของเราแล้วเราก็เข้ามาทำงานได้เลยทันทีนะครับไม่คือเราสามารถ insert งานของ part ของวิดีโอเนี่ยเข้ามาในช่วงของการทำงานของวันหนึ่งของเราได้เลย คือถ้าเราสามารถจัดเวลาให้เขาได้ เขาก็อยู่กับเราทั้งวันและสามารถผลิตตัว media มาให้เราได้ สุดท้ายก็คงเป็นเรื่องของการยิง ad ถ้าเทียบกับผลลัพธ์ในช่วงโควิดที่หมอประเมินว่ายอดน่าจะตกมากกว่านี้ คือเราก็ผ่านช่วงโควิดมาได้ สุดท้ายนี้ก็เข้ามาชมผลงานของเขาในเว็บเพจของหัวกะทิก็ได้ครับ สอบถามไปทางพี่ยุ้ยหรือทางทีมงานหัวกะทิก็ได้ครับ